อยู่กับชายทำลายทุกสิ่ง
อยู่กับหญิงทำสิ่งวุ่นวาย
อยู่กับหญิงทำสิ่งวุ่นวาย
ผีผีผี ผีเป็นสิ่งชั่วร้าย
ผีเป็นสิ่งชั่วร้าย
อยู่กับชายทำลายทุกสิ่ง
อยู่กับชายทำลายทุกสิ่ง
อยู่กับหญิงทำสิ่งวุ่นวาย
อยู่กับหญิงทำสิ่งวุ่นวาย
นู่นนู่นผีหรือเปล่านู่นที่หลบแล้วลูก เราไปจะชี้ ฮะ เอ้าต่อไปผีผีผี ผีขี้ดื้ออย่ามาตื้อฉัน ฉันไม่ต้องการออกไปออกไป ผีขี้คุยอย่ามาคุยฉัน ฉันไม่ต้องการออกไปออกไป ผีขี้จุ เออเออผีขี้จุอย่ามาเบเบ้ ฉันไม่โอเคออกไปออกไป ผีขี้ตัวอย่ามาตะละล่า ฉันไม่ฉันไม่ปล่อยบ้าออกไปออกไป ผีขี้ตัวผีขี้จู้ก็คือผีโกหกใช่ไหมคนไหนโกหกหลอกลวงพ่อแม่เป็นผียัง เป็นแล้วผีเข้าสิงโกหกพ่อแม่ ออกไป กินข้าวแล้วนอน
กินข้าวแล้วนอน
พวกผีให้พร สอบตกสอบตก กินข้าวแล้วดูทีวีก่อน
กินข้าวแล้วดูทีวีก่อน
พวกผีให้พร
พวกผีให้พร
สอบตกสอบตก
สอบตกสอบตก
กินข้าวแล้วดูหนังสือก่อน
กินข้าวแล้วดูหนังสือก่อน
พระท่านให้พร
พระท่านให้พร
สอบได้สอบได้
สอบได้สอบได้
เออใครกินข้าวแล้วดูทีวีก่อนผีให้พรใช่ไหม สอบตกสอบตก นอนอีกแล้วนอนอีกแล้ว อ้าวใครใครกินข้าวแล้วไปดูหนังสือก่อนใครให้พร กินข้าวแล้วดูหนังสือก่อน
กินข้าวแล้วดูหนังสือก่อน
พ่อแม่ให้พร
พ่อแม่ให้พร
สอบได้สอบได้
สอบได้สอบได้
กินข้าวแล้วดูหนังสือก่อน
กินข้าวแล้วดูหนังสือก่อน
คุณครูให้พร
คุณครูให้พร
สอบได้สอบได้
สอบได้สอบได้
อ่า ถ้าใครกินข้าว